นโยบายคิดแบบนี้อีกแล้วเน้นด่าก่อน ควายเอ้ย คิดแบบนี้อีกแล้ว
หมอ
สัตว์บนโลกเราใบนี้มีตั้งหลากหลายสปีชีส์และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสัตว์เหล่านี้พูดได้ ก็ไปดูดิ จะได้รู้ เออ โอ้ นโยบายคิดแบบนี้อีกแล้ว สรุปมันเป็นการลดภาระหรือว่าเพิ่มภาระให้เราก็แน่วะเนี่ย เน้นด่าก่อน ควายเอ้ย คิดแบบนี้อีกแล้ว
หมอ
เฮ้ย สนุกไหม อะ เอาผมไปเปรียบเทียบกับมันทำไม ไม่คิดว่าผมน้อยใจบ้างเหรอ คุณนี่มันใจร้ายจริงๆเลย อุ้ย คือขอโทษนะที่แบบ เอานายไปเปรียบเทียบกับ อะไรแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ กูใส่ชุดสีแดงมา และนี่ควาย โอ้ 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 คุณจะไม่เปรียบเทียบควายอะไรกับแบบนั้นอีกอะ คิดนโยบาย อีกแล้ว เอ้ย เฮ้ย
ทำไมมนุษย์ ถึงเอาเราไปเปรียบเทียบกับสิ่งแบบนั้น ทำไมถึงใจร้ายจริงๆ
ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหลังจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะ ลงลงลงไปที่เดิมนะ
โอเค เราจะเชื่อก็แล้วกัน ไปแล้ว เออ
ภาพกล้องวงจรปิด ในที่แห่งหนึ่ง อ้าว หมาน้อยที่ไหนเนี่ย น้อย กูไม่ได้ชื่อน้อย ไม่ได้ชื่อน้อยแล้วชื่ออะไร <laughs> มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูชื่ออะไร <laughs> ทายดูสิ <laughs> ทายดูสิ เว้ย ดูร่างทรงเยอะไปปะเนี่ยฮะถามจริง ฮะ มาทายดูสีทายดูสีอะไรฮะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะครับ เริ่มที่ตัวกอไก่ก่อนเลยสำนวนกิ้งก่าได้ทองนะครับ นั่นก็คือสำนวนที่เปรียบเปยเหมือนกับคนที่ได้รับคำชมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เหลิงกับคำชมนั้นนะ ก็เหมือนกิ้งก่านะที่แบบว่าแค่ได้ทองนิดหน่อยก็อวดไปทั่วเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมทำตัวแบบนี้วะ สอนเด็กให้เข้าใจกิ้งก่าผิดเหรอฮะ อยู่ๆก็มาเปรียบเปรยว่ากิ้งก่าเนี่ยเป็นคนขี้อวดได้ทองมาแล้วก็จะเหลิงได้รับคำชมนิดหน่อยก็เหลิงคือมันเป็นแค่การเปรียบเทียบนะครับทำไมสัตว์มีตั้งหลายชนิดทำไมต้องเปรียบเทียบกับกูด้วยเออ ขอโทษพี่เอามึงมาเปรียบเทียบนะไม่สอนแม่งแล้ว สวัสดีเรียนชั้นอนุบาลทุกคนนะครับวันนี้ครูขออนุญาตเลื่อนมาสอนชั้นนี้หน่อยเนื่องจากว่าเมื่อกี้ครูไปสอนสุภาษิตมัธยมมานะกิ้งก่ามีปัญหากับครูเดี๋ยวมาสอนร้องเพลงช้างนะครับน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วมาหนึ่งสองสามไปช้างช้างช้างอ้าวอ่านะครับ มาอีกแล้ว คราวนี้สัตว์ชนิดไหนครับมีปัญหากับผม ช้างไง และช้างเวอร์ชันไหนเนี่ยฮะ ก็กูขี้เกียจทำพ็อป เมื่อกี้เนี่ย แต่งเพลงบูลลี่กูเหรอฮะแล้วยังมีการสอนเด็กอีกฮะบูลลี่บอกว่ากูตัวโตตัวอ้วนเหรอฮะยังจะมาบูลลี่กูอีกว่ากูจมูกยาวทำไม มาเรานั่งรอก่อนนะเดี๋ยวเรามา นาย นายพาเรามาทำอะไรที่ห้องนายเหรอ พามาห้องสองต่อสองแบบนี้ คิดว่ามาทำอะไรอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
เออนาย ห้องนายมีจิ้งจกไหมอ่ะพอดีเรากลัว มี แต่ไม่ต้องกลัวหรอก มันอยู่ในห้องน้ำน่ะ เราทำกิจกรรมในห้องนอน อ่ะ เฮ้ย ไหนบอกว่ามีแค่ในห้องน้ำไงนายแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ นายนายจิ้งจกมันตกพื้นนะ <laughs> ทำไมพวกคุณต้องกลัวผมด้วยอ่ะ ผมมันตัวเล็กน่ารักจะตายสีออกจะพาสเทล ทำไมต้องกลัวผมด้วยอ่ะ พาสเทลพูดไม่ได้ยังไงวะ
เป็นแมวนี่มันสบายดีจริงๆเลย อยากจะนอนตอนไหนก็นอน อยากจะกินตอนไหน ก็กินนะ อยากจะขออะไร ก็แค่อ้อนถาด ดูสิ มันทำงานบ้านอยู่ ส่วนกูไม่ต้องทำอะไรเลย
สวัสดีครับพอดีผมเป็นเจ้าหน้าที่รีดนมวัวนะครับที่บริษัทจ้างมา โอเคขอบคุณครับ อ้าวสวัสดีเจ้าวัว เดี๋ยวขออนุญาตรีดนมแป๊บหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตรีดนมนะ
โอ้
อ้าวว่าไงวัวน้อย เดี๋ยวมา <laughs> วัวน้อย อ่า น้องวัว <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตาม subscribe ตรงหน้าผมวันนี้ได้เลยนะ และอย่าลืมดูคลิปล่าสุด และคลิปย้อนหลังที่ขึ้นได้เลยนะครับ ไปติดตามผมได้เพิ่มเติมที่ Facebook ไอ จี และ TikTok ตามที่ขึ้นได้เลย มาคุยกับผมเยอะๆนะ มีคลิปบ้าๆบอๆเก่าๆอีกเยอะให้ได้ดูกันนะครับผม บ๊ายบาย